เรามาดูใน ดูอาบทต่อไปนะครับผมดูอาบทต่อไปในเรื่องของสิ่งที่เราใช้ในการปกป้องแล้วก็รักษาทั้งปกป้องกับทั้งรักษาย้ำอีกครั้งหนึ่งการป้องกันนั้นง่ายกว่าการรักษาเพราะถ้ามันเป็นมาแล้วเนี่ยบางทีต้องใช้เวลานาน คือคนบางคนโดนสิงสู่บางทีวันเดียวไม่หายต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ถ้าป้องกันเนี่ยง่ายกว่าชัวร์กว่า อีกหนึ่งที่ใช้ในการป้องกันถ้าเกิดเราเริ่มตะขิดตะขวงใจกลัวว่าเราจะโดนเล่นของสมมุติครับบางพื้นที่เป็นที่รู้กันเลยว่าแถวเนี่ย บางคนรู้ด้วยซ้ำเลยว่าเพื่อนบ้านเนี่ยชอบเล่นของ รู้สิทำไมจะไม่รู้เหตุผลที่จะรู้เนี่ยเยอะแยะ ในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเริ่มสงสัยว่าจะมีใครเล่นของเราไหมอยากจะป้องกันเป็นพิเศษเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง เพราะการป้องกันก็เหมือนกับการที่เราใส่เกราะเกราะยิ่งหนามันยิ่งปลอดภัยถูกไหมครับ เกราะยิ่งหนามันยิ่งปลอดภัยแล้วถ้ามันหนามากๆดีไม่ดีมันสะท้อนกลับไปหาคนเล่นใส่เราอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นที่จะเสริมอีกซูเราะห์หนึ่งอีกส่วนหนึ่งของซูเราะห์หนึ่งก็คือช่วงของซูเราะตุลอารอฟ กลุ่มอารอฟคือกลุ่มอะไรครับไปค้นกันดูว่ากลุ่มอารอฟคือกลุ่มอะไรขอดุอาให้อย่างน้อยที่สุดเราเป็นกลุ่มอารอฟก็ยังดีนะครับผม แต่นี่คือขั้นต่ำสุดนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ ขออัลเลาะห์เมตตาเราก็ขอให้เราเป็นชาวสวรรค์เลย ซูเราะตุลอารอฟอายะที่117ถึงอายะที่119ทำไมถึงมีการจำเพาะเป็นเลข ว่าต้องเป็นอายะนี้อายะนี้ พี่น้องครับอย่างที่เราทราบอายะกุรอานเนี่ยกุรอานทุกอายะเนี่ย มีความเจริญมีบารอกะห์เป็นคำพูดของพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นได้รับความดีในการอ่าน แต่อย่างที่เราทราบครับแต่ละอายะเนี่ยก็มีความหมายของแต่ละอายะนั้นๆถูกไหมครับผม บางอายะก็พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางอายะก็พูดถึงประวัติศาสตร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตกับคนดีกับคนไม่ดีบางอายะก็จะพูดถึงหลักปฏิบัติว่ามุสลิมต้องทำอะไรบ้างต้องไม่ทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นแต่ละอายะมีความหมาย ซึ่งนักวิชาการตามปกติครับก็จะมาดูว่าอายะไหนที่มันตรงกับประเด็นที่เราอยากจะได้ สมมติพี่น้องอยากได้เรื่องไหนพี่น้องกำลังเจอปัญหารูปแบบไหนพี่น้องก็ อ่านอายะกุรอานที่มันตรงกับประเด็นที่เรากำลังเจอ อย่างเช่นเราจะพูดคุยคนไม่ค่อยเข้าใจเราไม่มีคนเข้าใจเราแล้วก็อ่านดุอานบีมูซาที่ขอให้คนเข้าใจนบีมูซา นี่ก็หาสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลเหมือนกับการที่เราไม่สบายป่วยเป็นโรคไหนแล้วก็หายาให้มันตรง เพราะอายะกุรอานเนี่ยอ่านรวมๆได้หมดทุกอายะขอให้เราป้องกันได้หมด แต่ถ้าเรามาอ่านที่มันโฟกัสที่มันตรงจุดเลย ใจเรามันก็ตรงด้วย ว่าพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาแล้วพระองค์ปกป้องพระองค์ให้เกิดความรอดพ้นมาแล้วขอให้ผมรอดพ้นด้วยขอให้ฉันรอดพ้นด้วยอย่างในซูเราะห์อายะในซูเราะห์อารอฟอายะที่117ถึงอายะ119นะครับพระองค์ได้พูดถึงเหตุการณ์ระหว่างนบีมูซา ตอนที่ท่านนั้นได้ ประชันกับบรรดากลุ่มพ่อมดหมอผีของฟิรอูนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่พระองค์กล่าวไว้หลายที่มากในอัลกุรอาน กลุ่มพ่อมดหมอผีเนี่ยพวกเรากล่าวเยอะมากจนน่าอิจฉาส่วนตัวผมค่อนข้างจะอิจฉากลุ่มพ่อมดหมอผีกลุ่มคนที่เคยเป็นคนชั่วสุดขีด แต่เมื่อเขากลับกลายมาเป็นคนดี อีหม่านของเขาเนี่ยมันมากมายมหาศาลจนน่าอิจฉา แน่นอนสิ่งที่ท่านเจอเนี่ยไม่น่าอิจฉานะครับกลุ่มพ่อมดหมอผีตอนท้ายนี่คือเสียชีวิตแบบทรมานอย่างที่เราทราบก็คือฟาโรห์เนี่ยตัดมือตัดเท้าเอาไปขึงไว้ให้ตายเลย หลายๆคนก็คงมองเฮ้ยโหดฉันไม่อยากโดนแบบนี้ แต่ บททดสอบที่ยิ่งใหญ่มันจะมาพร้อมกับการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอณเวลาที่เขาโดนทรมานที่สุดแต่เขาผ่านช่วงนั้นไปได้แล้วพอผ่านไปได้แล้วชื่อของเขาถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์ที่ประเสริฐที่สุดหลายที่ด้วยกันแล้วพวกเราก็รักเขาพอพระทัยเขาเพราะฉะนั้นอยากเตือนสติตัวผมนะครับแล้วก็เตือนสติพี่น้องที่ผมรักทุกคนนะครับ ชีวิตมันต้องเจอบททดสอบแล้วบททดสอบหนักๆเนี่ยตอนนี้เราไม่ชอบมัน แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้เราจะรักมันมาก นี่คือมนุษย์ เช่นเดียวกับบททดสอบง่ายๆชีวิตที่สะดวกสบายไอตอนเนี่ยเราชอบ แต่ถ้าผ่านพ้นมันไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบมันก็ได้ เช่นเดียวกับคนที่โดนทดสอบหนักๆครับขอให้อดทน ขอให้มีความเชื่อมั่นในพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอตอนเนี่ยไอที่เราโดนเนี่ยมันหนักมันแย่มันชวนท้อมันเสียใจมันเศร้ามันกลัวมันโกรธมันเกลียด แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้ ในสภาพของบ่าวที่อัลลอฮ์รักจะมีเพียงความสุขที่รอเราแล้วสุขคุ้มแน่นอนพี่น้องเกินคุ้มบอกได้เลยว่าเกินคุ้มเอ้ากลับมาในประเด็นของสุเราะห์อารอฟครับวะเอาไฮนาอิลามูซาอันอัลกิอาซากะฟะอิดาฮิยะตัลกฟุมายะฟิกูน เมื่อตอนที่มูซาท่านนบีมูซาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามเผชิญหน้ากับกลุ่มพ่อมดหมอผี พ่อมดหมอผีก็เชี่ยวชาญเก่งที่สุดใน อียิปต์ยุคนั้นซึ่งอียิปต์ก็เป็นที่รู้กันครับว่าเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยอันดับหนึ่งของโลกเลย จนถึงปัจจุบันใช่ไหมคำสาปฟาโรห์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นความเชื่อที่มีเนี่ยก็บอกให้รู้ถึง ความ เชี่ยวชาญในด้านนี้ของกลุ่ม ฟาโรห์ในอดีตกาลบางคนบอกเดี๋ยวไปเจอศพฟาโรห์แล้วก็โดนคำสาปมาพบความหายนะคนนั้นตายคนนี้ตายมีโรคภัยเกิดนั่นเกิดนี่ นั่นคือองค์ความรู้ที่อัลลอฮ์ให้กับเขาซึ่งก็เป็นชีริกอย่างที่เรารู้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าอิจฉาอะไรซึ่งตอนที่พวกอัลลอฮ์แต่งตั้งท่านนบีมูซาให้ไปดาวะฟิรอูน ฟิรอูนก็บอกว่าฟาโรห์หรือฟิรอูนเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยนบีมูซาเนี่ยใช้ไสยศาสตร์แน่ๆเราก็มี คิดว่าเจ้าแน่หรือเราแน่กว่าก็เลยเกณฑ์สมัครพรรคพวกหมอผีมาสู้กับนบีมูซาถึงเวลาพวกอัลลอฮ์ดลใจนบีมูซาเขาบอกว่าไงครับให้โยนไม้เท้าของเจ้าไปซะตอนเผชิญหน้า เพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย พ่อมดหมอผีเริ่มก่อนแล้วพอเริ่มนี่คือโยนเชือกเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเลยแล้วเชือกทั้งหมดกลายเป็นงู พี่น้องเห็นงูตัวหนึ่งพี่น้องตกใจหรือเปล่าเอาพูดกันตรงๆถ้าเราไม่ทันตั้งตัวเนี่ยเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่ๆมีงูโผล่มาตัวหนึ่งสะดุ้งเลยพี่น้องกลัวแหละยิ่งถ้าเกิดมันจะเอาเรื่อง มันชูแผงคอมีแผลแม่เบี้ยเนี่ยยิ่งน่ากลัว แล้วถ้ามันมาจำนวนมหาศาลพี่น้องใครจะไม่กลัว ธรรมชาติกลัวกันหมดแหละนอกจากคนตายด้านนะพี่น้อง ท่านนบีมูซาครับอัลลอฮ์ ให้ฮิดายะห์ ให้วะฮี บอกว่าโยนไม้เท้าของเจ้าเจ้าไม่ต้องกลัวเจ้าชนะแน่นอนนบีมูซาก็โยนไม้เท้าพอโยนปุ๊บก็ ไม้เท้านั้นเนี่ยก็กลายเป็นงูยักษ์ที่ไปกลืนกินงูเล็กทั้งหลาย ในที่นี้ครับพระกล่าวนี้ครับฟาวะกออัลฮักกุวะบาตะลามากานูยะมาลูนสัจธรรมก็ได้ปรากฏแล้วสิ่งที่พวกเขาได้ทำมาเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ไป ไสยศาสตร์จอมปลอมภาพลวงตางูเนี่ยจริงๆเป็นภาพลวงตา แต่ภาพลวงตานั้นถูกกลืนกินไปด้วยกับ งูที่มาจากไม้เท้าของนบีมูซาซึ่งพ่อมดหมอผีรู้ว่าที่เขาเจอเนี่ยมันคือของจริง เพราะเขารู้เรื่องไสยศาสตร์มากกว่าใครไงครับพ่อมดหมอผีรู้เรื่องไสยศาสตร์มากกว่าใครรู้ว่าข้อเท็จจริงของมันเป็นยังไงแล้วพอมาเจอสิ่งที่เหนือกว่าไสยศาสตร์ เพราะท่านนบีมูซาไม่ได้เล่นไสยศาสตร์นะ พวกเราไม่ได้สอนไสยศาสตร์ท่านนบีมูซาแล้วไม้เท้าที่โยนไปเนี่ยมันไม่ได้กลายเป็นงูเพราะไสยศาสตร์ แต่มันเป็นงูจริงๆมันเป็นสัจธรรมซึ่งเมื่อพ่อมดหมอผีเห็นคนยิ่งมีความรู้มากๆถ้าเขาไม่ปิดกั้นใจอ่ะพี่น้อง เขาจะยอมรับสัจธรรมได้เขาก็ยอมรับว่านี่แหละคือของจริง แล้วตลอดชีวิตที่ทำมามันมีแต่ภาพลวงตามีแต่ของหลอกลวงเขายอมรับสัจธรรม ฟะซักกิรอินนะฟะอะติซิกรอ จงเตือนสติกันเพราะการเตือนสติกันเนี่ยจะยังประโยชน์ ซึ่ง อีกอายะหนึ่งพวกเราบอกว่าจะยังประโยชน์ให้กับผู้ที่ศรัทธาเพราะฉะนั้นกลุ่มพระพุทธหมอผีนี้เป็นกลุ่มที่หัวใจเขาก็ยอมรับสัจธรรม พอเขามาเจอสัจธรรมเขาก็ศรัทธา ฟะกุลิบูฮุนาลิกะวังกอลาบูซอกิรินแล้วเมื่อนั้นเขาก็พ่ายแพ้แล้วกลายเป็นผู้ต่ำต้อย เพราะในอายะนี้ความหมายตรงไหมตรงเลย โดยเฉพาะคนที่อาจจะโดนของมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคนเล่นไสยศาสตร์เนี่ยมัน ต่ำต้อยไปแล้ว แล้วก็ขอด้วยกับอายะกุรอานที่ความหมายตรงกันถึงตรงนี้นะครับผมขอเตือนพี่น้องที่รักนะครับบางท่านเราจะพบบางทีมีหนังสือเป็นเล่มเลยที่บอกว่าคุณป่วยอย่างนี้อ่านอายะนี้คุณป่วยอย่างนั้นอ่านอายะนั้นคุณอยากให้ลูกเป็นแบบนี้อ่านสุเราะห์นี้คุณอยากให้ลูกเป็นแบบนั้นอ่านสุเราะห์นั้น การที่จะมาจำเพาะแบบเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลที่ชัดเจนประการแรกต้องมีตัวบทหรือมีเหตุผลที่ชัดเจนอย่างที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยครับซูเราะห์อารอฟเนี่ยความหมายมันตรงเลยกับเรื่องไสยศาสตร์ที่ถูกทำลายไป เพราะฉะนั้นความหมายตรง make sense ครับคนโดนของมาก็ใช้อายะนี้ขอหวังว่าให้อัลลอฮ์รักษา แต่บางทีเราจะพบที่ที่ไม่ make sense เลยผมเคยเจอหนังสือเล่มหนึ่งมีแจกด้วย เขาบอกใครเป็นมะเร็งถุงน้ำดีนะอ่านอายะนี้ใครเป็นอันนี้นะอ่านอายะนั้นใครเป็นอันนี้นะอ่านอายะนี้แล้วพอไปดูปุ๊บมันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลย เพราะฉะนั้นการที่จะเชื่อว่าอายะนั้นเนี่ยจะทำให้ตรงนี้หายอายะนี้ทำให้ตรงนี้หายเนี่ย เรื่องนี้เป็นอิลมุลเฆบต้องมีตัวบทชัดเจนหรือต้องมีความเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนถ้าไม่ใช่ อย่าได้เชื่อตามนั้นอาจจะมีโอกาสทำให้อะกีดะห์เพี้ยนไปได้นะครับก็ขอเตือนไว้อันนี้คือเตือนภาพรวมคือแน่นอนอายะกุรอานทั้งหมดช่วยหายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไประบุว่าอายะนี้ถุงน้ำดีอายะนั้นเป็นมะเร็งมดลูกอันนั้นเป็นอันนี้ บางคนบอกก็เนี่ยทดสอบมาแล้วไปทดสอบยังไงมาล่ะมีสถิติไหมมีอ้างอิงไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพียงการทดสอบลอยๆนะครับมุสลิมเราในเรื่องลึกลับเราจะเชื่อเฉพาะที่มันชัดเจนกับเราเท่านั้นนะครับผม คุณสวัยจะซากุมลอคานะมาก็วะอียากุมครับผม งั้น ตอนนี้ครับในส่วนของการรักษาในกรณีที่เราค่อนข้างจะมั่นใจว่า โอเคน่าจะโดนชัยฏอนเล่นละน่าจะโดนไสยศาสตร์ละน่าจะโดนคนเล่นของละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอายะครับที่เราก็อ่านแล้วก็เป่าให้กับคนที่โดนหรืออ่านให้กับตัวเราเองโดยที่เราต้องรู้ความหมายย้ำนะรู้ความหมายแล้วก็ขอจากพระองค์อัลลอฮ์อย่างจริงใจ ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงช่วยนบีมูซาให้มีชัยเหนือบรรดาไสยศาสตร์มาแล้วก็ขอให้เรานั้นมีชัยรอดพ้นเหนือจากไสยศาสตร์ที่เราโดนด้วยเช่นเดียวกันบางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองโดนครับอ่านไปเถอะพี่น้อง ถ้าเราโดนจะได้หายถ้าไม่โดนมันก็เป็นบารอกะห์ในการอ่านกุรอานถูกไหมครับการอ่านกุรอานมีแต่ความดีพี่น้องพี่น้องไม่ต้องกลัวมันจะไม่ดี บางคนบอกฉันอาจจะไม่โดนหรือฉันอาจจะโดนแล้วอ่านมันจะเสียหายอะไรถูกไหมครับ อย่างน้อยดูความหมายอีหม่านเพิ่ม อย่างน้อยได้อ่านอัลลอฮ์รักเรามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น การอ่านดูอาที่มาจากอัลกุรอานหรือมาจากหะดีษเราไม่มีทางที่จะขาดทุน แต่ย้ำนะให้รู้ความหมายให้อยากได้มันจริงๆครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็จบตรงส่วนของซูเราะห์อัลอะอ์รอฟอายะห์ที่117ถึงอายะห์ที่119ก็อ่านกันเราก็ได้ความหมายเราก็ได้ความรู้เราก็ได้ความเข้าใจแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับอีหม่านก็จะเพิ่มกันด้วยด้วยความเมตตาของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผมในช่วงของดูอาบ้านมุสลิมนะครับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวสักครู่เรากลับมาคุยกันต่อนะครับในช่วงของฟิกกับ ตัฟซีรอินชาอัลลอฮ์ครับผมหากพวกเราเมตตาแล้วก็ให้ดำเนินไปได้นะครับผมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมบัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลกอฟูรอัรฮิมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ